มากูมาแล้วไอ้เชี่ย มาดิ ลูกผู้ชายเขาไม่ซ้ำเหี้ยอะไรมีแต่ลูกตุ๊ดแถวเนี้ย นี่ไง กูฟาดแม่งเลยสัตว์มาดิ อุ้ยน้องชายกูตายน้องชายกูตายเอ้ยแยกแยกกันชุบโอเคถือว่ารู้งานอยู่พวก น้องชายพี่ชุบเองแล้วนะเองต้องเกิดมาเฉิดฉายในวงการสี่คิงนะเว้ย อะไรมึง อุ้ยน้องชาย มาดิเฮียกู triple kill แล้วนะ นี่ไง quadra kill แล้วมึง ลำบากแล้วพวกมึงงานเนี่ยกูบอกแล้วอย่าให้กูได้เฉิดฉายในวงการ ผู้หญิงกูก็ไม่เว้นนะกูพูดไปแล้ว กูหลบ แล้วกูหลบแล้วกูตีหัวแม่งแล้วกูตีหัวพวกมึงอ่ะ นี่ไง โอ้โหแล้วมันเกิดกันแบบเป็นผักเป็นปลา ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอคนที่ดีกว่า โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทิ้งบุหรี่แป๊บหนึ่งนี่ไงเหยียบบุหรี่ด้วยนะครับอุ้ยมันไม่เหยียบว่ะมันต่อยนะครับวันนี้อยู่กับผมโดนเลบานอนในเซิร์ฟเวอร์สี่ King Shark สี่ King เก้าศูนย์อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมเพิ่งออกรถใหม่นะครับเออบทชีวิตแหม่มันจะนักหน้านะครับก็อันนี้เพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับอันนี้คือแบบยังไม่ได้แต่งแต่มันก็เหมือนแต่งแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นรถมือสองเออเพิ่งแบบไปออกมาไปถอยมาเมื่อกี้เลยนะครับตังสดด้วยเออพอดีแบบขออนุญาตขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนิดนึงนะครับทุกคนคือเมื่อวานอ่ะผมโดนกระทืบอย่างเดียวใช่ไหมผมไม่ได้ตามพวกมาวันนี้เหมือนเดิมครับไม่ได้ตามพวกมาแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาพวกข้างทางอยู่โรงเรียนเรานะครับทุกคนโอ้โห ไอเชี่ยแม่งเล่นเด็กกูพังเลยสัตว์ ไอเชี่ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วปะแม่งเล่นเด็กกูอ่ะไอเชี่ยเอ้ย อืมมึงเอาไงครับกูวะ มึงด้วยเฮียขออนุญาตชุบก่อนน้องชายพี่ขออนุญาตชุบน้องชายแบบเงียบๆนี่ไงโอ้ยเอาแล้วประตูแม่งเลื่อน ชิบหายละแล้วน้องชายกูเกิดละ โอ้ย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 มันแทงกูโอ้โหมันแทงทีเดียวกูกระเด็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขออนุญาตใช้กระบี่กระบองครับอุ้ยมันฟันกันเองเอาเฮียแล้วโรงเรียนแดงมาไม่เกี่ยวกัน มาเด้ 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 มาเด้มามึงกับกูเนี่ยสามสถาบันสี่กษัตริย์เดินดงเนี่ย มาเด้มาดิเฮ้ย ลำอะไรมึงเล่า มึงมาลงมาลำมาลงมาลำมาลงมาลำใส่กู มาลงมาลำใส่กูมาลำตัดมีพระเอกกับตัวร้ายมาลำตัดเฮ้ย อุ้ยโอ้โหตัวเซ อีเอ้ยแม่ง
ตัวนิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
อุตส่าห์กันลำงูอะไรว่าคนไทยแม่งโดนอนิโมอย่างไวแล้วกระโดดปาดเอามีดปาดคอแล้วสะบัดขึ้นปลายคางเหลือสิบวิสิบวิน้องชายพี่เหลือสิบวิโอเคน้องชายจุ๊บพี่น้องชายพี่เหลือหกวิห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ โอ้แล้วกูเกิดทันไอ้เหี้ยเหมือนอภินิหาร โอเคเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอีกอะเฮ้ย อุ้ย อุ้ย ต่อยแม่งเลยสัตว์นี่ไงเจอกูหยกจุกอัปเปอร์คัตไปดิเชี่ย มามึงมากับกูมึงเจอกระบี่กระบองกูหน่อยอ่ะมึงมาเลย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยนี่ไงฟาดฟาดแล้วฟาดอีกไอ้โดนมันต้องฟาดแล้วฟาดอีก อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันลำจังวะ
ตัวนิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวพี่พาพวกเองไปบุกไปบ้านน้องชาย
ไปพี่ไป
พวกเองนี่มีฝีมือกันทุกคนเลยไหนใครชุบพี่เดี๋ยวพี่ให้เป็นมือขวาดีน้องชาย
ผมเองผมเนี่ย
สุดยอดน้องชายเอางี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเอารถมาให้พวกเองเลือดเต็มหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นพี่แต่ว่า เต็มพี่เต็ม
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอารถมาให้น้องชายแป๊บนึงเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพามันไปบุกนะครับทุกคนนี่รถเรานะครับทุกคน อ้าวเฮียใช่รถกูจริงไหมเนี่ยลองอีกทีดิ เอ้ยเอ้าใช่รถกูไหมเนี่ย
โหรถซิ่งมากเลยพี่รถซิ่งมากเลย
อันนี้นี่อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะน้องชายเพิ่งออกมาจากศูนย์สดๆเลยนะนี่เองขึ้นมา
โอ้ย ถ้าแต่งให้จังยังไงเนี่ย
แต่งนี้น่าจะแดงแป๊ดเลยแต่พี่จะเอาไปแต่งสีแดงอยู่เมื่อวานอ่ะพี่โดนโรงเรียนสีเขียวมากระทืบพี่เชื่อไหมพี่แค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าโรงเรียนมันอ่ะมันเอามามันออกมาเอาไม้กอล์ฟตีพี่เลยน้องชายอย่างนี้เองต้องช่วยพี่ล้างแค้นนะโอเคไหม
ได้พี่ได้
โอ้ยโอ้ยนี่ไง
แต่ยอมพี่
เฮียเอ้ยแม่งปล่อยไปก่อนละกัน
ตามพวกโกโลโกโซพี่ไปไป
โอ้ยโกโลโกโสดน้องชายแต่ว่ารถพี่พังอ่ะดูดิพี่เพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยโอ้โหข้างหน้าโยกแล้วเนี่ย
โอ้โห
ซ่อมก่อนไหมล่ะ
อะไรนี่พี่ อะไรนี่
มันเป็นรถมือสองอะน้องชาย นี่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 ไอโรงเรียนนี้เลยมันอยู่ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายพี่จำได้ทางของฮอลลีวูดเก่าพี่เป็นเด็กเท็กซัสเก่าอเมริกาไทยแลนด์
โอเคครับ
เฮ้ยอันนี้พวกเรานี่หว่า โรงเรียนมันมีคนไหมเนี่ย
ใช่พี่แดงเนี่ยมึงลงมาดิสัตว์
เฮ้ยน้องชายใจเย็น
เอะ ไปพี่
เอาแม่งดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอโรงเรียนแดงนี่เมื่อวานก็กดส้นตีนเมื่อวานมันตีพี่ตายด้วยอ่ะเพื่อนมันอ่ะอนิเมะสวยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
น้องชายเก่งเหมือนพี่ตอนไหนรู้ไหมเก่งเหมือนพี่ตอนสมัยหนุ่มๆเลยอ่ะอุ้ยเด็กใหม่เข้าสีสีแดงเยอะเลยว่ะน้องชายไปไหมล่ะไปแว้นไหนไหมล่ะ
ไปตบนี่ก่อนพี่ไปตบกินก่อน
โอเคอุ้ยอุ้ยเขียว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 ไอ้พวกนี้แหละกระทืบกู
เฮ้ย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  อะไรอะไร
เอาป่ะไอ้สัตว์โอ้โหแม่งไม่เอาอ่ะ
เอาเอาเอาเฮียวิ่งหนีเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพี่ถามแม่งเอาป่ะแม่งบอกแม่งไม่เอาอ่ะ เอาน้องชายจะขับอ่ะได้ได้ได้อยากลองขับรถใหม่พี่ไม่เอาเฮียมึงไม่ขับละพวกเองพอจะมีกล่องซ่อมไหมวะน้อง
ไม่มีเลยพี่
โอ้มึงนี่มาโรงเรียนมีอะไรมาบ้างเนี่ยมึงเรียนช่างอะไรเนี่ยมึงซ่อมรถเป็นหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยกระดกข้าง
ช่างช่างช่างอิเล็กพี่ช่างอิเล็ก
อ๋อเองเรียนอีเล็กอ่ะน้องชาย
ไอพี่
พี่เรียนช่างกลนะดิ
โหแล้วทำไมพี่ไม่พกกล่องซ่อมอ่ะ
เฮ้ย โทษทีครับน้องชายพี่พกแต่ดาบแต่มีดอ่ะ
โอ้ยเหมือนกันพี่
โอ้โหเต็มเลยครับน้องชาย
โอ้เป็นลืมอ่ะเป็นลืมอ่ะเอาดี
อุ้ยอุ้ยมันแทงทะลุไอ้นี่ได้ไงอะทะลุกง
โทษพี่
อุ้ยมันแทงกูทะลุกงอะ ล่วงล่วงน้องชายล่วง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  พี่เป็นมือปืนที่แม่นที่สุดในโลกพี่บอกไปแล้วไง โอ้โหแม่งเยอะนะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
ไปพี่ยิงไป
ล่วงล่วงล่วงน้องชายล่วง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 น้องชายล่วงล่วงล่วง ล่วงน้องชายล่วงล่วงล่วงแต่ถ้าพี่ยิงอย่างเดียวมันจะไม่ตายนะเว้ยน้องพี่ต้องเอามีดไปฟันด้วยโอ้โห โอ้ยกระบอง บอง ตาย ระวังน้องชายพี่ น้องชายพี่ระวัง หนีไปไหนเราน้องชาย ไง นี่ไง เอ้ย เอ้ย
ตายอย่างโง่เลยนะครับไอ้เหี้ย
อุ้ยแล้วมันเสียงใครว่ามันด่ากูวะหรือว่าจะเป็นเสียงไอ้เหี้ยแอดมินโอเคน้องชายกูชุบกูแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเกิดไปเฉิดฉายในวงการนะครับเบิร์นทาง
เกิด
วงการบันเทิงเจ็ดสี
อู้สตันมาไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากน้องชาย
โดนก่อนสตัน
โอเคเดี๋ยวกูหนีออกมาก่อนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งใจกันเตรียมตัวเตรียมใจนะครับทุกคนมากูมาแล้วไอ้เชี่ย มึงมาดิ ลูกผู้ชายของไม่ซ้ำเหี้ยอะไรมีแต่ลูกตุ๊ดแถวเนี้ย นี่ไง ฟาดแม่งเลยฟาดมาเลย น้องชายกูตายน้องชายกูตายเฮ้ยแยกแยกกันชุบโอเคเดี๋ยวมารู้งานอยู่พวก น้องชายพี่ชุบเองแล้วนะเองต้องเกิดมาเจอฉายในวงการจริงๆนะเว้ย อะไรมึง น้องชาย มาดิเฮียกู triple kill แล้วนะ นี่ไง quadra kill นะมึง ลำบากนะพวกมึงงานเนี่ยกูบอกแล้วอย่าให้กูได้เฉิดฉายในวงการ กูก็ไม่เว้นนะกูพูดไปแล้ว กูหลบ แล้วกูหลบแล้วกูตีหัวแม่งแล้วกูตีหัวพวกมึงอ่ะ นี่ไง โอ้โหแล้วมันเกิดกันแบบเป็นผักเป็นปลา มันเกิดกันแบบเป็นผักเป็นปลาเลยน้องชายคนมันเยอะมากเลยโรงเรียนเนี่ยเรามาบุกผิดโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ยน้องชายพี่ นี่ไง มึงจะตีพวกกันเองทำไมเรา
ไอ้ดอน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีคนรู้จักกูด้วย เอฟ ซี ทักมาใจฟู อุ้ยตีกันเองตายเลยสุดยอดตัวเล็ก
เอ้าออกสคอตเหรอ
โอ้โหตายว่ะทุกคน
ตัวนิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
สวย
เชี่ยโรงเรียนสีเทาแม่งเยอะจัดเลยนะครับทุกคน
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วเอ้ามีกี่ตัว
ก็แต่ตอนนี้เราจะไปโรงเรียนสีเขียวนะครับเพราะว่าโรงเรียนสีเขียวเนี่ยสูสีกับเราที่สุดละนะครับมันไม่รู้ว่ามันมีกี่คนแต่ว่ามันเนี่ยพอๆกับเราอ่ะ เออแต่ถ้าเราไปขาวเราไม่ไหวมันเยอะมากนะครับทุกคนแล้วตอนนี้แบบห้าหกทุ่มนะครับเด็กแม่งยังไม่นอนกันอีกอ่ะเมื่อกี้ผมยังได้ยินเสียงเด็กบัฟอยู่เลยอ่ะแล้วก็สำหรับใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้ข้างล่างนะครับทุกคนเออมาเล่นกันมานัวกันนะครับทุกคนโอ้โหแล้วดูอัดสี่ดิความเร็วแม่งยังกำอ่ะไอ้เหี้ยรถคันเนี้ย แต่ปะแต่โอ้โหถ้าชนนะแม่งโอ้โหว่าแล้วทำไมกำไอ้เหี้ยควันไก่ย่างขึ้นขนาดนี้น้องชายนี่อุ้ยมีคนเอ้ยมีว่ะน้องปะปะปะไปเล่นกับมันสักหน่อยเว้ยอุ้ยมันใส่กับโรงเรียนไหนอยู่ไม่รู้
อี โอ้ยมีพี่มีมี เลยลงเลย ลงเลยใส่เลย
ไปเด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 น้องชายเอาแม่งเลย โอ้โหแม่งมีอยู่แค่เนี้ย เชี่ยระยะนี้ถึงไหมนะคนดู ถึงเว้ย ล่วงนั่นน่ะเฮียล่วงกันหมดเฮียโดนกูยิงล่วงกันหมดดิเจอมือปืนเข้าไปเดี๋ยวพวกมึงอ่ะ อุ้ยมันมีดาบไอ้เหี้ย
มีคน
นี่ไงมึงไม่ต้องหนีครับมึงไม่ต้องคิดว่ามึงจะรอดหรอกไอ้เหี้ย
ตายเฮียฟอร์ม
น้องชายน้องชายน้องชายเบาๆ
ฟอร์มลักกี้สัตว์
ตัวนี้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 
ครับ
อุ้ยอุ้ยระวังด้วยน้องชายน้องชายกูตาย เหี้ยกูกูชุบแล้วกูชุบแล้วน้องกูชุบแล้ว มึงเล่นเลยน้องชาย เอาดิ ทำให้มันรู้ดิอนิเมะดิ นี่ไงกูหลบอ่ะกูหลบหมดอ่ะไอ้เหี้ยของเพื่อนของอะไรอ่ะเพื่อนแม่งแทงอย่างเดียวอ่ะไม่ดูหีดูแตดอ่ะอนิเมะมันน้องชาย อุ้ยเพื่อนกูตาย ไอ้เหี้ยนี่เล่นถึงตายนะไอ้สัตว์ว่าปืนยิงแม่งเลย ตัวแม่งวับวับยังไงก็ไม่รู้นี่ไง น้องชายชุบเพื่อนเลยน้องชาย เดี๋ยวพี่เอง น้องชาย มึงเหี้ยอะไรของมึงฮะ ตีเหี้ยอะไรน้องกู โดนกูเนี่ยมึงอ่ะ โอ้ยเชี่ยตัวแม่งแข็งจัดเลยนะครับไอ้เชี่ยนี่ เราเอาตัวล่างก่อนละกันทุกคน ระวังมึงอ่ะแม่งเล่นไอ้เหี้ย เอาไงต่อเนี่ยปล่อยแม่งไปแล้วกันน้องชายแม่งตายอย่างยากเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ครับผม
ตัวแม่งวับวับจัดอะอันนี้ไม่ได้ร้องนะแม่งวับจริง เอ้ยเดี๋ยวพี่ซื้อกล่องซ่อมโรงเรียนมันเอ้ยใจเย็นน้องชายเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมซื้อกล่องซ่อมโรงเรียนมันก่อนนะครับทุกคนคือเหมือนมันเล่นไม่ค่อยพูดกันเว้ย ที่เนี่ย เราซื้อมาสักห้ากล่องนะครับคนดู ใครมาวะน้องชาย มันมาให้มึงกระทืบเลยเหรอเอาดิเอาดิเอามันดิ เออแค่นั้นแน่เฮียตายห่าตายโหงซะไป โอเคเดี๋ยวเราไปแก้อินนะครับทุกคนก็คือรอบที่แล้วเนี่ยแม่งเยอะรอบเนี้ยแม่งก็เยอะเหมือนเดิมแต่กูจะแก้อะ เชี่ยฝีมือมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ของโดเนทอินแม่งน่าจะรวยอะ นี่ไงเฮียนี่เพิ่งตายมาด้วยเนี่ยตัวใสรถใสมาเลยนะครับทุกคนแล้วซอยนี้เป็นซอยของเด็กอินอะ ร้านป้าแตะโอ้โห มันจะเอารถบัสไปตีใครวะเนี่ย
โอ้ย ลงเลยครับ
กูมาดิครับน้องชายแล้วรอเชี่ยอะไรอ่ะไอสัตว์ต่อยแม่งดิไอเชี่ยนี่
ไอ้เชี่ยโดนไม้โดนไม้
เฮ้ยโอ้โหน้องชาย
ไอ้เชี่ยโดน
โอ้
เชี่ยโดนไอ้เชี่ยโดน มึง
มึงอะเนี่ย
เฮ้ยตีเลยสตันเลยอะ
ตายไปดิโง่ ตายน้องชาย เฮียแม่งมีใครสู้กูได้วะสักคนเนี่ยมึงมาดิ เชี่ยนี่ลำไม่ดีโทษบีโทษกองนะมึง อุ้ยน้องชายกูตาย
มามาด่วนมา
กูขอชุบขออนุญาตชุบน้องชายก่อน
มาด่วนเลย ห้องโคตรแรง
ขออนุญาตชุบน้องชายก่อนขออนุญาตชุบโอ้โหแล้วน้องกูตายอีกแล้ว
เดี๋ยวผมชุบให้ครับเล่นเลยครับผมตีไม่
โอ้โหแล้วมีการตัดพ้อ ตายซะมึง
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
เย็นเยี่ยเลยมึง หืมเฮ้ย แม่งกูเอาแม่งก่อนเลยเนี่ยแม่งตัวเล่นไม่เป็นอ่ะ มึงตีอะไรของมึงฮะ สวยแม่งตีกันเองอย่างนั้นแหละน้องชาย
ขอโทษครับขอโทษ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 
เล่นเลยเล่นเลยกูให้
อย่างนั้นแหละน้องชายมึงตีเพื่อนมึงอีกดิแบบที่มึงเคยทำอ่ะ แบบที่มึงเคยทำอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอไม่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 ไอไอไอโดนมันถือไม้แปลกกว่ามันจะถือไม้แล้วไม่รู้ไม้ภูสีอะไรเนี่ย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 ไอโดนเนี่ย
ว้า เอ้ย คน คนแม่งก็ตายเฮีย
เนี่ยไอโดนเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยตอน stream เนี่ยเดี๋ยวผมรวมพวกมาเยอะๆเลยนะ
ไอโดนเนี่ยไอโดน
มาเอาคืนในโรงเรียนอินนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยววันนี้ผมไปละ
โดนเลบานอน
เอฟ ซี
จุ๊บๆ
เนี่ย
นะไอโดนแต่มึงกากว่ะโทษที
มั่ว โอเคพวก <laughs> ได้